ครับในในมุมของที่ท่านอาจารย์กล่าวมานี่ผมก็เห็นด้วยทุกจุดแหละครับนี่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าในสังคมไทยเป็นอย่างนี้ทีนี้
อืม อืม อืม
สังคมไทยมันใหญ่อะครับถ้าพูดถึงระบบการศึกษาเนี่ยก่อนอื่นเลยผมมองเลยนะครับ
อืม อืมอืม
ผู้นำทางการศึกษาก่อนผู้นำการศึกษาโปรยนโยบายโปรยอะไรออกมาเนี่ยมันไม่ได้ตอบอย่างที่ทั้งที่อาจารย์คุยให้เราฟัง
อืม อืม ใช่ อืมอืม
ต้องพูดตรงนั้นก่อนครูเนี่ยผมว่าโดยพื้นฐานพอเขาคนเข้าไปเป็นครูเนี่ยเขาก็อยากจะทำหน้าที่
อืม
แต่ด้วยนโยบายการรับหน้าที่การอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มี
อืมอืม ใช่อืม
โอกาสให้เราได้พัฒนาลูกศิษย์หรืออะไรอย่างเงี้ยได้มากขนาดตามตามอุดมศึกษาที่ที่หรือว่าตามอุดมคติที่มี
อืม อืม
ท่านพุทธทาสเคยพูดนานมากครับเรื่องการศึกษามาหังด้วนก็
อืม อืม
แบบเดียวกันเลยครับเป็นเป็นเป็นการศึกษาที่ไม่มีทิศทางโดยเฉพาะทิศทางที่เป็น
ใช่ อืม
ความถูกต้องอะ
อืม
ตัววิชาเข้าไปกำกับวิชาการจริงๆสำคัญนะครับคนจะเป็นวิศวะเนี่ยต้องมีวิชาการสูงแต่ไอ้คำว่าถูกต้องหรือคำว่าวิชาที่ไปกำกับเนี่ยที่สำคัญ
อือฮึ ใช่ๆ อือฮึ
ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็ขาดหายมาถ้าท่านพุทธทาสพูดสมัยนู้นก็นานมากเลยนะครับจนยิ่งณวันนี้ปรากฏการณ์มันยิ่งเกิดขึ้นให้เห็นมากขึ้นมากขึ้น
อืม ใช่
แล้วถามตัวเด็กนักศึกษาครับเนี่ยที่มากันเนี่ยมันฟังท่านอาจารย์
อือฮึ
ทุกท่านผมว่ามีมีเป้าคล้ายๆกันคิดคล้ายๆกันแหละครับถึงได้มีโอกาสมาฟังเนาะเหมือนกับบุญจัดสรรธรรมะจัดสรรให้มาเจอกันและคุยกันแต่เราคุยกันอย่างเงี้ยครับแต่คนที่ยังไม่เข้ายังไม่เห็นยังไม่เข้าถึงกลับไม่ได้มา
อืม อือฮึ ใช่ อา ใช่ อืม อืม อืม
ท่านก็บอกให้เราฟังเราก็เข้าใจครับเราก็แลกเปลี่ยนกับท่านก็เข้าใจกันเหมือนกับว่าเด็กเด็กที่มาสายครับไม่โดนว่าหรอกแต่เด็กที่มานั่งฟังอาจารย์แต่เช้าพออาจารย์เข้ามาไอ้พวกที่มาสายมันยังไม่มามันยังยังยัง
<chuckles> อืม อา โดนว่าแล้ว <laughs> โดน
ว่าเด็กที่ดีๆทั้งนั้นเลยแต่เด็กที่ยังไม่มาก็อย่างนั้นเหมือนเดิมเนี่ยจะทำยังไงตรงนี้พี่ผมก็ก็คิดอยู่นะกลุ่มที่เป็นเอาว่าเป็นเป็นประเด็นหรือเป็นปัญหาเนี่ย
โดนเวลา อา เออ อืม
จะเข้าถึงเขาได้ยังไงจะเอาเขาเข้ามาถึงได้ยังไงเนี่ยครับผมว่าตรงเนี้ย
อืม ก็ไม่เป็นไร มาก็ดีแล้วก็ฝากไว้ไง ให้ไปแก้ไอ้พวกนั้น ที <laughs> ช่วยกัน
<laughs> ประมาณหนึ่งอะครับประมาณหนึ่งครับ
อย่างนั้นนะ
ครับ
อ่า อ่า เอาเลย ซักถามเลย ทีนี้เปิดโอกาสแล้ว เอาพระคุณเจ้าก่อน ให้พระอาจารย์ก่อน อาจารย์จะซักถามอะไรไหม เห็นว่ามีประเด็นไว้เยอะ เอาเลยเชิญ นิมนต์เลยฮะ
ก็สืบเนื่องจากที่ท่านสมณะ
อืม
ได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาที่เป็นทางลบหลายๆด้าน
อืม
ทีนี้ก็อยากจะโยงเข้าไปสู่ว่าภูมิปัญญาทางพุทธเนี่ยพอที่จะมีแนวทางในในส่วนในในส่วนความเห็นของท่านสมณะเนี่ย
ครับ
มีแนวทางอย่างไร จะจัดการหรือว่าลงในขั้นของการปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาประเภทเหล่านี้
ครับ
เพื่อให้กลับไปสู่ตัวตนกลับไปสู่ความสูงสูงสุดเป็นโลกุตระตามแนวทางของท่านในซึ่งในในในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยก็ดูแล้วมันมันกว้างอย่างที่อาจารย์ท่านพูดแล้ว
ครับ
กว้างมากแล้วท่านสมณะมีแนวคิดอย่างไรโดยใช้ภูมิปัญญาทางพุทธเนี่ย
ครับ
จัดการอย่างไรบ้าง
ครับ
ในในเรื่องของการศึกษาแบบนี้นะ
อ่าครับ ขอบคุณมาก ภูมิปัญญาทางพุทธหรือว่าแนววิถีทางของพุทธเนี่ยที่จะไปช่วยในเรื่องของการศึกษาก็คือขั้นแรกเลยเนี่ยต้องมาศึกษาเรื่องศีลธรรมก่อนนะ ข้อปฏิบัติเบื้องแรกเลยพระพุทธเจ้าท่านก็สอนไตรสิกขาท่านก็ไม่มีอะไรก็มีศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมเพราะฉะนั้นในเรื่องของศีลสิกขานี่ก็คือก็ต้องมาดูว่าพระพุทธเจ้าอะไรที่ท่านห้ามบ้างนะไม่ให้ฆ่าสัตว์อย่างน้อยไม่ฆ่ากันนี่มันก็ประกันชีวิตกันละใช่ไหมไม่ลักทรัพย์อย่างน้อยก็ประกันเรื่องทรัพย์สมบัติแล้วคุณไม่ต้องไปหาซื้อประกันที่ไหนละนะ ไม่ผิดประพฤติผิดลูกเมียใครนี่ก็ประกันเรื่องครอบครัวไปแล้วนะไม่พูดเท็จพูดโกหกหลอกลวงนะเพ้อเจ้ออะไรต่างๆ อย่างน้อยคุณมีศีลห้าเนี่ยแต่ว่าชีวิต ในสังคมนั้นมีสุขแล้ว ไม่เบียดเบียนกันละแต่ทุกวันนี้มันมีสักข้อไหมล่ะ นะ เดี๋ยวนี้ก็เด็กก็ยังฆ่ากันเลยนะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ตีกันแล้วนะมันมันเล่นมีดเล่นระเบิดเล่นปืนกันแล้ว นะทำลายชีวิตกันอะไรกันโอ้โหรุนแรง อาจจะเป็นบางส่วนนะไม่ได้หมดทั้งหมดแต่ว่ามันนับวันจะรุนแรงกันไปเรื่อยๆนะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ลักขโมยนี่โอ้โหไว้ใจได้ที่ไหนนะ ที่จับจับแต่ส่วนใหญ่วัยรุ่นเยอะเพราะไปติดยาติดเที่ยวอยากเอาเงินไปเที่ยวเพราะไม่ได้มีเงินนะก็ไปหาแบบทุจริตอะไรต่างๆนะแม้แต่วัยรุ่นวัยผู้หญิง นะไม่มี power ในด้านด้านการลักขโมยก็ไปขายเนื้อขายตัวเพื่อที่จะไปแลกแค่มือถือแลกแค่ไอ้ไอ้เครื่องแต่งกายไอ้อะไรไอ้กระเป๋า ติ๊งต้องอะไรนะ อ่าแค่เนี้ยมันเป็นไปแล้วนะ อ่า หมดเลยนะอย่างเงี้ยศีลธรรมมีเหลืออะไรไหม เพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะ เอาในเรื่องของศีลธรรมเนี่ยมาให้เด็กได้ศึกษาได้รู้เพราะเราจะอบรมในเรื่องนี้ นะนี่นี่ประการแรกนะฮะคือในเรื่องของศีลธรรมเด็กจะต้องรู้ว่าศีลห้าพุทธเจ้าท่านสอนอะไรบ้างนะมีความลึกซึ้งมีความละเอียดแค่ไหนยังไง นะขั้นต่อมาก็คือให้เด็กได้ฝึกเสียสละ ให้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ให้มา อะไรก็ก้มหน้าก้มตาแต่จะเรียนอย่างเดียวนะ จะให้เด็กฝึกทำงานเราถึง ศีลเด่นเป็นงานไงเด็กจะต้องทำงานจะต้องมาเสียสละทำงานร่วมกันนะ รู้จักการใช้ชีวิต นะเป็นกลุ่มเป็นหมู่ นะเข้าพวกเข้าหมู่ให้ได้ให้เป็นนะทำยังไงถึงจะอยู่กับสังคม รวมให้ได้อะไรต่างๆเราก็จะรู้พฤติกรรมรู้นิสัยเด็กพอทำงานแล้วมันจะรู้กันเยอะขึ้นอะไรขึ้นมันก็จะ มีอะไรที่เราจะ ได้เรียนรู้อะไรกันต่อกันนี่มากมาย
นะครับที่ที่ให้เด็กได้มีโอกาสทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะ ปลูกฝังเรื่องของการเสียสละการไม่เห็นแก่ตัวการลดตัวเองลงเพื่อผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ในประเด็นที่มีไหมครับ
ใช่
กรณีของเด็ก ต่อต้านหรือเด็กไม่อยากทำอะไรเงี้ยเรามีวิธีปรับแก้ใช้ปรับแก้
อืม อืม
หรือว่าใช้แนวทางในการ ทำให้เขาดีขึ้นตรงนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย
มีอันนี้มันต้องมีบ้างเพราะเด็กไม่เหมือนกันใช่ไหม
ของที่นี่ครับ ที่ที่ท่านที่ท่านทำอยู่เนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ บางคนก็ ประเภทที่เรียกว่า เกเกบ้างไม่ค่อยให้ร่วมไม้ร่วมมือบ้างอะไรบ้างแต่อันนี้มันขึ้นอยู่กับการชักชวนการแนะนำมา เราก็ต้องคุยกับเด็กอะ ทำไมหนูคิดอย่างนี้ทำไมลูกคิดอย่างนั้นทำไมลูกทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเด็กมันก็คิดแบบเด็กอะ แต่ถ้าเรามีวิธีโน้มน้าวอบรมให้ความรู้แกให้ความเห็นที่ถูกต้องเดี๋ยวเด็กก็เปลี่ยนเด็กก็เข้าใจ อ่าอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ถ้ามันขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ที่ควบคุมดูแล อ่าพอเข้าใจเด็กมีพฤติกรรมอย่างนั้นปุ๊บก็เรียกมาคุยหน่อยเรียกมาอบรมหน่อย
ก็ที่นี่ก็ใช้การพูดคุยใช้การคล้ายๆว่าอยู่ด้วยกันกับเขา
ใช่ ใช่
ครับตลอด
อ่า เราต้องมีเมตตาไม่ใช่อยู่ๆพอเห็นเด็กนี้ปุ๊บดุเลยตีเลยอะไรยิ่งยิ่งทำให้เด็กกระเด็นไปไกล
ที่นี่มีการตีไหมครับในเรื่องของมี
มี มีถ้ามันรุนแรงขนาดที่เรียกว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ต้องมีบ้าง
อ๋อครับ
<laughs> ก็ต้องตีแต่ก็ไม่ถึงกับมากไม่ได้ตีด้วยอารมณ์ด้วยความโกรธเลย
ครับ
ตีด้วยความอยากจะให้เด็กแกได้รู้สึกสำนึกในความผิดของตัวเอง ไม้เรียวนี่สร้างคนนะ สร้างเด็กมาเยอะไอ้มามีกฎหมายห้ามตีเด็กเนี่ยอาตมาไม่เห็นด้วยเลย เพราะเด็กบางทีมันมันไม่ไม่รู้ อะไร หลายๆอย่าง อ่าบางทีก็ต้อง ต้องอบรมด้วยวิธีนั้นรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีใช่ไหมก็ยังมีคำพังเพยนี้อยู่เลย นะแต่ไม่ใช่ไปทำอย่างรุนแรงจนเกินเหตุที่เขา มีกฎมีอะไรขึ้นมาเพราะบางทีมันรุนแรงเกินเหตุนะมันถึงมีแต่ถ้าทำไปโดยชนิดที่ว่าทำด้วยเมตตาด้วยความอยากจะสั่งสอนเด็กบางทีเด็กมันเหลือขอจริงๆก็ต้องมี วิธีการที่แข็งๆบ้างแต่น้อยมากที่นี่แทบจะไม่ค่อยได้ปีหนึ่งเดือนหนึ่งแทบจะไม่เคยมีเลยสักนานๆสักมีสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้น
เป็นเป็นที่บริบทหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
ว่าคือเด็กของที่เนี่ยอยู่ในชุมชน
อ่า
นะคะแล้วก็พ่อแม่ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดใช่ไหมคะมันอยู่ในชุมชนอยู่แล้วค่ะเกิดจากการหล่อหลอมอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ อืมอืม
อย่างเด็กข้างนอกนี่เขา โดนจัดการด้วยสื่อเยอะด้วย
อืมฮึใช่
แล้วก็สิ่งมอมเมา ในแง่นี้ก็
พ่อแม่ไม่ได้อยู่
เยอะอยู่
ใช่ใช่
พ่อแม่ทำมาหากิน
นะคะ
อืม
ก็เลยคิดว่า
เอาจะไปทำยังไงได้เรามันเรื่องไม่ได้อือฮึ
สาเหตุสำคัญ นี่มัน มันเป็นในแง่ของการหล่อหลอมของชุมชนด้วยค่ะ
อือฮึ ใช่
แล้วก็ความ
สิ่งแวดล้อมที่ดีมันจะช่วยเด็กได้เยอะไงอืม
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่าง คำว่าพุทธภูมิหรืออะไรพระพุทธองค์ท่านก็พูดไว้ใช่ไหมคะตรัสเอาไว้ว่าเรื่องเกี่ยวกับอยู่ในที่สัปปายะหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เอ่อคิดว่าในแง่ถ้าสมมุติว่าเราจะเอานำเกี่ยวกับพุทธภูมิมาใช้เนี่ยนะคะถ้าเราพูดถึงศีลห้าเนี่ย
ใช่ใช่ อืม อือฮึ อืม
เด็กๆก็มีความรู้ความเข้าใจอยู่แล้วหรือว่า
อืม
ทุกคนก็ท่องกันคล่องเชียวเป็นนกแก้วนกขุนทองนะคะแต่สิ่งที่จะออกมาจากตัวตนของเราหรือว่านำไปปฏิบัติเนี่ยค่ะก็คงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
อือฮึ ใช่ใช่ มันต้อง รู้รู้มันมีสามระดับนะ รู้จัก รู้จริง รู้แจ้งแต่นักเรียนส่วนใหญ่แค่รู้จัก แต่ยังไม่รู้จริงนะในเรื่องของศีลธรรมมีรายละเอียดยังไงแค่ไหนจะปฏิบัติยังไงนะแล้วปฏิบัติศีลธรรมแล้วมันได้อะไร มันมีผลยังไงต่อชีวิต นะ มันต้องถึงรู้แจ้ง นะมันต้องมีระดับแต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็เรียนแค่ท่องท่องได้แค่นั้นเองแต่ไม่รู้เลยว่าเออรู้รู้รู้จักแค่ได้ฟังนะแต่รู้จริง รู้จริงคือรู้ว่าเออปฏิบัติศีลแล้วมันจะได้อะไร แล้วมันได้จริงไหม ถ้าได้จริงรู้ว่าเออผลของการมีศีลเนี่ยนะมันทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงอะไรไงแล้วเราทำได้จริงๆนะจนกระทั่งหมดสงสัยว่าเออมันชีวิตควรจะมีอย่างนี้นะ เนี่ยถึงจะรู้แจ้ง อะไรเงี้ยต้องฝึกเด็กให้ได้อย่างนั้น ส่วนที่อาจารย์ว่าที่นี่มันทำได้สิเพราะที่นี่มันเป็นชุมชนที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วอาจารย์ก็ไปจัดสิ่งแวดล้อมที่มหาวิทยาลัยเอาเท่าที่ได้ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องไปตามตามตามเท่าที่ได้ไง อ่าถ้าจะเอาอย่างนี้ก็ต้องมาเรียนกับอาตมาอย่างนี้แหละ <laughs> ก็เลือกเอาสิใช่ไหมแล้วก็จะไป
มีตัวแปร
อ่ามันไปมีตัวแปรแล้วก็จะไป
นะคะมีตัวแปรในเชิงนี้
กำหนดได้ยังไงแล้วก็เรา
นะคะ
อาจารย์ครับ
ก็กำหนดไว้อย่างนี้
how to อย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คืออย่างเช่นคำว่ารู้จักกับรู้จริงเนี่ย
อ่า
การพาให้รู้จักมารู้จริง ในแนวคิดของท่านอาจารย์เลยเนาะ
อืม อ่าฮะ
คืออะไรครับให้เขาลงทำ
คือคือ จะจะ
แนวแนวการแบบการใช้อ่ะ เวลาทางนั้นใช้
คือคือผู้สอนหรือผู้แนะนำจะต้องต้องให้รู้แจ้งก่อน <laughs> และจะสอนให้คนได้รู้จริง
นั่นคือตัวผู้สอนหรือว่าตัวแบบจะต้องชัดเจนก่อน
ใช่ ใช่ต้องชัดเจนก่อน
พูดง่ายเป็นเป็นตัวแบบก่อนได้เนาะเหมือนผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นตัวแบบ
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอเค
ใช่ถึงจะสามารถชักจูงนักศึกษาที่แค่เพียงแค่รู้จักเขาจะได้รู้จริงรู้แจ้งขึ้นมาได้
ครับ
มันขึ้นอยู่กับผู้นำ
ตอนนี้ในพูดง่ายๆครับ ในภาพรวมของภายนอกนะครับ หรือว่าสังคมไทยและกันกว้างๆ
อ่า อือฮึ
ผู้นำที่เป็นตัวแบบมันหาน้อยลงไปทุกวันทุกวัน
อืม หายาก
ตอนนี้เราต้องการต่อต้านคอร์รัปชัน แต่เราเริ่มหาคนที่ไม่คอร์รัปชันมาเป็นตัวแบบจริงๆ
อืม อ่า อือฮึ
ผมว่าเริ่มเริ่มเรียงเรียงเรียงหน้าพูดแล้วนะครับ ตอนนี้ว่าใครได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ได้ยากขึ้นได้ยาก
มันก็ต้องพยายามแก้ไขไปเรื่อยเดี๋ยวนี้เขาก็พยายามจะแก้ไขไอ้ปัญหาไอ้ทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมจึงต้องร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญขึ้นมา
ใช่ครับ ตอนนี้เป็นเป็น วาระประเทศไทยแล้ว
ใช่
ใช่รัฐธรรมนูญก็ตรงจุดนี้นะคะแต่เดี๋ยวก่อนไปการเมืองนะคะท่านให้นักศึกษาแบบว่าประเด็นที่สนใจบางเรื่องบางราว
อืม อ่าฮะ <laughs>
ตัวแบบตัวแบบ
ได้เรียน เรียนถามท่านนะคะค่ะ
ค่ะค่ะหนูนุ้ยนะคะ
อืม
ค่ะก็ประเด็นที่สนใจเนี่ยก็คือตั้งใจเลยก็คือในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร
อ่า
ค่ะเพราะว่าพอดีที่บ้านนะคะทำทำเป็นศูนย์เรียนรู้ทางการเกษตรแล้วก็สนใจมากแล้วก็
อืม อ๋อเหรออ๋อ หนูอยู่จังหวัดไหน
อีก เอ่ออยู่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่สนใจก็คือว่าเอ่อเดิมเนี่ยความเดิมเนี่ยเอ่อแฟนเนี่ยทำเป็นเกษตรกรเป็นไร่อ้อยอะค่ะเป็นเถ้าแก่อ้อย
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเรามองเห็นปัญหาของชุมชนคือตอนเนี้ยคนทำอ้อยจริงๆเนี่ยแทบไม่เหลืออะไรอะค่ะ
อืม อืม
คือทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะวนลูปตอบโจทย์ว่าทำเสร็จปุ๊บ
อืมอืมอืม
ทุกอย่างเนี่ยแม้กระทั่งสารเคมีก็ไปกู้เงินโรงงานมา
ใช่ใช่ใช่
พอทำเสร็จปุ๊บหนู
ต้องใช้หนี้
หนูประเมินเรียบร้อยแล้วนะคะหนูเห็นแล้วแหละว่าภาพของชุมชนหนูเนี่ย ถ้าทำอ้อยเนี่ย
อืม
ได้เหลือแค่ปีละห้าพันต่อไร่ต่อตัน
อืม อืม
ซึ่งซึ่งมันไม่ใช่ปลายทางที่จะ ตอบโจทย์ในเรื่องคุณภาพชีวิตของชุมชนแล้วก็
อืม อืม
สารเคมีเนี่ยชาวบ้านรับเต็มๆอะค่ะก็ก็เลยกำลังมองแล้วก็มุ่งประเด็นที่สนใจในเรื่องของการเกษตรเพื่อชุมชนแล้วก็
อืม อืม
เรากำลังขยายแนวคิดว่าผักที่ปลอดภัยที่สุด คือผักที่เราปลูกกินเอง
อืม
ก็ก็กำลังดำเนินเรื่องนี้แล้วก็เลยเป็นประเด็นที่จะสนใจในในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ในชุมชนด้วยอะค่ะแล้วก็
อ๋อ อืม
เรื่องของตัวแบบที่ที่อาจารย์พูดอะค่ะว่า
อืม
เราจะต่อต้านคอร์รัปชันยังไงก็ไม่ไม่ได้ย้อนถึงการเมืองนะคะพอดีด้วยความที่เราเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วจุดหนึ่งเนี่ยที่ที่ตอนนี้ยืนหยัด
อืม <chuckles>
แล้วก็ชัดเจนในตัวเองมากก็คือก็ก็มีหลายหน่วยงานที่ติดต่อมาดูงานแล้วหนูก็จะเจอโจทย์ว่าหนูจัดอาหารว่างแค่ยี่สิบห้าบาท
อืม
หนูก็เปิดราคาไปยี่สิบห้า
อืม
แต่หน่วยงานก็จะบอกว่าช่วยจัดยี่สิบห้าจ่ายตังค์ยี่สิบห้าแต่เขียนบิลห้าสิบได้ไหมหนูก็บอกว่าไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่มานะหนูก็บอกไม่มาก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืม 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 เออ
ก็ก็ก็
นี่มันต้องยืนหยัดอย่างนี้บ้าง
ก็ก็เลยมองประเด็นว่าส่วนหนึ่งก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมาขอความรู้ขอ
อืม อืมอืม
ขอแนวคิดขอขอความเป็นกำลังใจให้เรายืนหยัดอยู่ตรงนี้ต่อไปด้วยด้วยอะค่ะ
อืม โอ้ ถ้าพูดเรื่องที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
<coughs> ชั่วโมงไม่จบหรอก <chuckles> เพราะจะมาทำเรื่องนี้มาอย่าง โอ้โห ทุ่มเททั้งชีวิตจิตใจ ยี่สิบสามสิบ ปีเลย เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกร เดี๋ยวจะให้หนังสือหนูไปชุดหนึ่งเลย
ขอบพระคุณมากค่ะแล้วเดี๋ยวจะมาเป็นการส่วนตัวอีกหลายรอบเลยค่ะแล้วเดี๋ยวจะพาครอบครัวมาด้วยค่ะ
ให้พิเศษนะ อ้าวได้เลยได้เลย ใช่ใช่ เพราะ เพราะอาตมา
<laughs> เดี๋ยว
ที่ได้รางวัลมากที่สุดคือด้านการเกษตรเนี่ย เป็นทั้งปราชญ์ชาวบ้าน เป็นทั้งปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน แล้วก็อะไรอีกอะ คนดีศรีเกษตรอินทรีย์ ผู้ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ดีเด่น ไปดูในห้องตู้เต็มไปด้วยโล่ใบประกาศ เยอะแยะ ทำเรื่องนี้มาเยอะ เพราะนั้นพูดเดี๋ยวเดียวไม่ได้ <laughs> ไม่สม ไม่สมกับที่ได้รางวัล
ค่ะ
อ่า รู้จักรู้จริงรู้แจ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอีกหลายรอบเลยล่ะค่ะ
เอากันให้ชัดเลย <coughs> เดี๋ยวให้ซีดีไปด้วย ถ้าสนใจจริงๆเรื่องนี้ เพราะเมื่อวันที่ สิบสาม เมื่อก็มาจากลพบุรี นั่นเป็นหนี้เป็นสินกันทางนั้นเลย แล้วเป็นแบบแกนนำชาวบ้านเดี๋ยวมาขอพบอาตมาเลยนะ คุยที่แรกบอกมีเวลาน้อย ขอครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงนึงยังไม่ยอมกลับเลยนะ เพราะอาตมาโอ้โหได้ขุดคุยเรื่องราว เล่าประวัติชีวิต อาตมาก็ไม่ใช่คนร่ำรวยเลยนะ มีปู่ย่าตายายนี่ก็ยากจนนะ ยายอาตมานี่ไม่รู้หนังสือสักตัวนะ แล้วเป็นชาวนาด้วย แต่ขอโทษที ยายเลี้ยงพวกอาตมามาเนี่ยนะ ไม่เคยเป็นหนี้เลย แถมมีเงินให้เขากู้ด้วย แถมมีเงินสร้างโรงพยาบาลด้วย นะ ยายอยู่ยังไง ทำไมยายไม่มีหนี้ ทำไมยายไม่ ไม่ ไม่ยากจน เพราะยายขยันทำเองทุกอย่าง ก็เลยเล่าเรื่องยาย เขาก็เลยบอก โอ้โห ผมมาหาท่านนี่ ไม่เสียดายค่ารถเลย คุ้มเลย ผมเห็นทางแล้วว่า ผมจะต้องไปทำชีวิตของผมยังไง ถึงจะไม่เป็นหนี้ มันต้องเอาความจริงมาเล่า แล้วก็ยกตัวอย่างอะไรเขาเห็นชัดๆเงี้ยนะ เพราะยายอาตมานี่ โอ้โห แม้แต่ เดือนนึงนี่จะไปตลาดสักครั้งอะ แต่รายได้นี่มีทุกวัน เดี๋ยวปลูกอันนั้น เดี๋ยวปลูกไอ้นี่ น้ำปลาก็ทำเอง อาหารทุกอย่าง แม้แต่แตงโมซื้อมาเนี่ย เปลือกยังไม่ทิ้งเลย ขูดเอาผิวออก เอาเปลือกมาแกงส้ม อย่างเงี้ยนะ เนี่ยคนสมัยโบราณนี่เขาประหยัดละเอียดนะ มันถึงไม่จน เดี๋ยวที่ซื้อหมด มา <laughs> ซื้อหมด ร้านพุ่มพวงมาถึงบ้าน หัวละพากะเพราใบมะกรูดเลยไม่มีปลูกไว้เองเลยพริกเพิก อย่างเงี้ยมันจะไปเหลืออะไรมีแต่จ่ายมีแต่อะไรอย่างงี้เป็นต้นใช่ไหมเหมือนอย่างอ้อยอย่างที่หนูว่าเนี่ยมันมีวิธีนะเอามาส่งเสริมพวกเกษตรไร่อ้อยเนี่ยหมดหนี้หมดสินไปก็เยอะแล้ว นะมันต้องรู้วิธีเปลี่ยนจากเคมีมาเป็น <coughs> มาเป็นการทำเกษตรอินทรีย์ให้สำเร็จ ซึ่งมันมีวิธีหลายอย่างนะแล้วคนไทยต้องใช้เวลาโอ้ยพูดเดี๋ยวเดียวไม่ได้หรอกนะไม่สมกับเป็นครูภูมิปัญญาไทยหรอก <laughs> นะ
อันนี้อันนี้นักศึกษาจะเห็นมุมแล้วที่จะต้องคุยต่อ
แล้วมันแปลกอย่างนะมาพูดให้เขาฟังก็บอกคนไทยนี่ทำไมมัน ปัญหาบางอย่างเนี่ยมันน่าจะแก้ได้ ชาวนานะปลูกข้าวเองแต่ซื้อข้าว ขายข้าวถูกแต่ไปซื้อข้าวแพงกินใช่ไหม ชาวไร่อ้อยก็เหมือนกัน ปลูกอ้อยได้แต่ไปซื้อน้ำตาลกิน
ถูกต้อง
เออ ทำไมมันโง่ไม่เสร็จเลยเนาะพูดพูดก็พูดเลยนะแค่นี้แก้ปัญหาไม่ได้ทำไมไม่เอาอ้อยมาเคี่ยวทำน้ำตาลกินใช่ไหม ไอ้รัฐบาลก็ดันไปออกกฎหมายดิห้ามขายน้ำตาลเองห้ามทำน้ำตาลเองบ้าจริงๆเลยแทนที่เออชาวบ้านจะได้ช่วย ตัวเองได้อะไรได้นะผลิต
เข้าสู่อุตสาหกรรม
อ่าส่งเสริมอุตสาหกรรมใช่
ว่าก็ส่งเสริมวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ถูกต้องเลยไอ้ประเภทอย่างเงี้ยมันน่าจะต้องต่อสู้แล้ว
ก็คือนักการเมืองนี่แหละ
อ่า
มันก็เลยโยงใหญ่ไป
ใช่เดี๋ยวมันต้องคุยการเมืองกันอีกนะเนี่ย
ครับ
อืม <laughs> เขาก็ไม่ให้อาตมาไปพูดอีกนะ
ครับ
<laughs> เอาเลยหนูว่าเลย
ค่ะ พอดีทำงานในส่วนของ
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับภาคแรงงานนะคะคือผลิตแรงงานฝีมือป้อนให้กับให้กับผู้ประกอบการนะคะ
อ๋อ
ก็พบปัญหาว่า แรงงานที่ส่งเข้าไปเนี่ย
อืม
จะไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีคือมีฝีมือแต่ว่าเรื่องนิสัยอุตสาหกรรมหรือความซื่อสัตย์ความมีวินัยความ
อืม <chuckles>
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรพวกนี้เขาจะไม่ค่อยมีก็ก็
อืม
ก็ถูกท้วงติงมาบ่อยครั้งนะคะ
อ่าฮะ
ทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ทราบว่าทางโรงเรียนสันติอโศกเนี่ยค่ะ
อืมฮึ
ที่ฝึกคนเน้นทางด้าน คุณธรรมจริยธรรมนะคะ และในส่วนของ เทคโนโลยี เนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ย
อืมฮึ
เป็นโลกเขาเรียกว่าพลวัตนะคะเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะและในส่วนนี้ไม่ทราบว่าทางทางทางโรงเรียนสันติอโศกเนี่ย
อืมฮึ
มีวิธีการอย่างไรที่จะ
<chuckles>
ที่จะฝึกเด็ก ให้เรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องเทคโนโลยีเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับความรู้ใหม่ๆนะคะ
อืม เราไม่คงไม่มีเวลาหรือไม่สามารถที่ไปทำระดับถึงขนาดนั้นได้นะที่จะฝึกเด็กอยากฝึกหัวหน้านั่นแหละก่อนนะ <chuckles> เอาพวกคุมพวกควบคุมงานควบคุมเลยนี่แหละเพราะมันจะต้องไปคุมพวกนี้อีกทีหนึ่งอันมาเคยฟังคุณโสพลพานิชอะไรนะ โสพลสุภาพงศ์อ่า
โสพลสุภาพงศ์
อ่าชื่อจำนามสกุลผิด
พาณิชย์นั่นแบงก์กรุงเทพ
อ่า ตอนที่แกไปแก้ไขบางจากนะ บางจากที่น้ำมันบางจากซึ่งขาดทุนเป็นพันๆล้านเนี่ยนะ จนกระทั่งแกไปเป็นผู้บริหารนั่นน่ะกลายเป็นได้กำไรเป็นพันเป็นหมื่นล้านขึ้นมาเนี่ย แกใช้วิธีการครั้งแรกเลยแกยังไม่ทำอะไรนะ แกคุยกับพวกเจ้าหน้าที่คนงานก่อนนะว่าเนี่ยเราทำงานอยู่ที่บางจากเนี่ยนะ ถ้าคุณมาขโมยน้ำมันคนนั้นก็คอร์รัปชันคนนี้ก็เอาไอ้โน่นเอาไอ้นี่หนักเข้า สิ่งที่คุณยังจะต้องยึดต้องพึ่งพาอาศัยเหมือนกับครอบครัวมันทุบหม้อข้าวตัวเองเนี้ยแล้วมันจะเหลืออะไรนะเข้าบริษัทก็ต้องเจ๊งไป คุณก็ต้องตกงานไปอะไรไป นะแก้ไขเพียงแต่ว่าเออ อย่าทุจริตอย่าคดโกงอย่ามาขโมยสิ่งเหล่านี้กันไหมแกก็กล่อมพนักงานมาต้องนานเลยนะ นะ นี่แหละคืองานขั้นแรกที่แกทำคือจะต้องเปลี่ยนแนวคิดหรือว่าแก้ไขคนงานให้เข้าใจว่าเรามาอยู่ทำงานร่วมกันนะ อ่ามันขาดเหลืออะไรก็บอกกันไม่ต้องมาขโมยไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยแกก็หาวิธี ในที่สุดเมื่อแกคุมพวกคนงานได้นะ บางจากเจริญรุ่งเรืองเร็วเลย จากที่เป็นหนี้สินเป็นพันล้านก็อยู่ได้เลยใช่เห็นไหมมันอยู่ตรงที่ว่า ผู้บริหาร จะมีวาทศิลป์ ในเรื่องการอบรมลูกน้องยังไง เพราะนั้นจะไม่ให้อาตมาอบรมลูกน้องนี่มันไม่เชื่ออาตมาหรอกเพราะอาตมาไม่ได้เป็นผู้คุมเขา โยมเข้าใจไหมจะไม่ให้อบรมเด็ก จะมาฟังเหรอใช่ไหม เราไม่มีพระเดชไม่มีพระคุณอะไรกับเขาเลยเพราะถ้าจะอบรมก็คืออบรมหัวหน้าแหละแล้วหัวหน้าไปคุมอีกทีเด็กมันลูกน้องมันถึงจะเชื่อเพราะไม่เชื่อเดี๋ยวก็ตัดเงินเดือนเดี๋ยวก็สั่งไอ้โน่นไอ้นี่ได้เข้าใจไหมเพราะบางทีจะให้พระสอนเด็กเกๆแล้วเราไม่ได้อยู่กับเขามันก็ยาก นะเพราะฉะนั้นจะอบรมได้คือให้แนวคิดกับผู้ผู้บริหารอะไรเงี้ยมาคุยกันจัดทีมมา
ผมมองไปที่ผู้บริหารเนี่ยตระหนักแล้วแล้วก็นำเอาศีลธรรมนี่แหละไปใช้ในการบริหารงาน
อืม ใช่ใช่ อือฮึ
เรื่องเรื่องการไม่ลักขโมยนะเรื่องการอยู่ด้วยกันแบบพูดจาอะไรที่มันไม่ลับหลังไม่อะไรเงี้ยคนงานก็หรือว่าคนทำงานก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็
อือฮึ ใช่ใช่
ใช้เรื่องของศีลธรรมนี่แหละผมว่า
ใช่ ต้องอย่างนี้แหละนี่แหละคือเอาศีลธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันในการ
ครับครับ ครับ
ค่ะนิดนึงขอเสริมนิดนึงนะคะท่านตะกี้นี้ที่ทางนักศึกษาคุณนันถามเนี่ยนะคะประเด็นที่จุดหนึ่งก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับ
หน้าที่การงาน อือฮึ
ไอ ที การเจริญเติบโตในแง่ของตรงเนี้ยซึ่งท่านก็มีมุมมองที่สำคัญหลายอย่างใช่ไหมคะ
อืม อืมฮึ
อย่างกรณีใช้สื่อใช้อะไรนี้ท่านก็ใช้มากเลยนะไม่ทราบท่านจะพูดคุยกับพวกเราได้ไหมคะว่า
อืม
ไอ ไอ ที นี่มันจะทำมีกุศโลบายยังไงหรือเอามาใช้ให้กับการศึกษาหรือว่าในแง่มุมอะไรบ้างคะ
อืมฮึ อืม อืมเดี๋ยวนี้ไอทีมันเป็นโลกไร้พรมแดนจริงๆนะ การศึกษานี่ทุกวันนี้ได้แทบจะไม่ต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยก็ได้มันเยอะมากเลยจะเอาอะไรมันไม่รู้อะไรถามกูนะ ทั้ง Google ทั้ง YouTube ให้ความรู้หมด แต่ในขณะเดียวกันที่มันเป็นประโยชน์แต่มันก็มีโทษอนันต์เหมือนกัน เพราะมันมาสื่อในเรื่องของความเลวร้าย
คือมันมันไม่มีตัวกรองอะครับมันมีทุกมิติที่จะให้ดูเลย
เยอะแยะเหมือนกัน ใช่ใช่ต้องมีตัวกรอง ใช่เพราะเด็กเดี๋ยวนี้มันก็
ครับ
ยั้งมันไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
มันก็ไป เพราะฉะนั้นเด็กจะเป็นเขาเรียกอะไรอยู่แต่หน้าจอไม่ค่อยมีหน้าเจอหน้าคนจริงอะไรเท่าไหร่ แล้วก็มีปัญหานะเข้านะเข้าก็คุยแต่จอคอมพิวเตอร์ มันไม่คุยกับพ่อกับแม่
ครับ
กับพี่กับน้องละกลายเป็นสังคมซึ่งห่างเหิน
ครับ
นะกลายเป็นสังคมก้มหน้า ตัวใครตัวมันนะแทนที่เจอหน้ากันจะคุยกันจะปรึกษาหารืออะไรกัน
แต่แต่ท่านอาจารย์ครับไม่
มันจะกลายเป็นติดติด
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ใช่เด็กนะครับ
พวกนี้ไปเลย อ่าผู้ใหญ่ก็เป็น
ผู้ใหญ่ เป็น
เออ
<laughs> เนี่ยครับ วัยผู้ใหญ่นี่ใช้เยอะขึ้นเยอะ
ใช่อืม
แล้วก็คุยกันอย่างเงี้ย
เออ แก่แล้วก็ออกไลน์ละเดี๋ยวก็ออกเฟซ <laughs> ไปกันหนึ่ง
ครับ
เลยนี่คือโลกของไอทีแต่มันก็ถ้าเรารู้จักใช้
แต่เราจะสร้างสร้าง คล้ายๆว่าเราจะสร้างเสริมพลังเขาได้ยังไงให้เขาไม่เป็นทาสไอทีอะไรเงี้ยอย่างอย่างทางท่านอาจารย์มี
อ๋อมันไป อย่างอื่นไม่ได้นอกจาก
มีแนวคิดยังไงไหมครับ หรือว่าใช้หลักอะไร
นอกจาก อบรม ผู้ใหญ่นั่นแหละที่จะต้องเป็นหลักในครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ก็จะต้องดูแลลูกให้เวลาจำกัดเวลาบ้างไม่ใช่พร่ำเพรื่อนะ
ครับ
อะไรนักหนาอาตมามีหลานคนหนึ่งนะอาตมานึกโอ้มันจะไปรอดไหมวะเนี่ยมันเห็นแต่มันนั่งแต่เล่นเกมนั่งแต่เล่นคอมพิวเตอร์ แต่แม่เขาเก่งนะแม่เขาเอาอยู่นะถ้าถ้าถ้าเธอจะเอาแต่หน้าจอเนี่ยนะ ข้างหลังก็ลดนะนะลดค่ามีกฎให้เวลาเท่านั้นเท่านี้การบ้านเสร็จหรือยังถ้ายังไม่เสร็จยังไปเล่นคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ย นะ แม่เขาก็ตัดละตัดค่าใช้จ่ายโน่นไอ้นี่แกก็ต้องเชื่อเพราะมันต้องมีมาตรการพวกนี้บังคับแล้วก็ให้เหตุผลคุยกับแกด้วยมันได้ทั้งสองส่วนคือได้ต้องใช้ทั้งพระเดชทั้งพระคุณ ใช้ใช้มาตรการอะไรไม่ใช่ปล่อยลูกจะเล่นอะไรก็ไม่รู้จะห้าม